บางช่วงก็อยากจะคึกคัก เหมือนกับเจ้าตัวนี้เหมือนกัน นะหมายถึงว่าร่างกายเนี่ยคึกคัก นะ <laughs> ขุดร่องน้ำใหญ่เลย นะช่วงนี้เป็นโควิดก็ หมอบอกว่าลงปอดเล็กน้อย นะก็จะมีอาการไอแล้วก็ จุกเสียดตลอด ก็ยกตัวอย่างให้เห็นว่านะบางช่วงเราก็อยากจะมีร่างกายคึกคักแบบนี้เหมือนกันแต่ก็โรคภัยไข้เจ็บก็เป็นธรรมดา แต่ว่าจิตใจก็ต้องคึกคัก นะคำว่าจิตใจคึกคักก็หมายความว่า เห็นธรรมจนเข้าใจธรรม นะเข้าใจธรรมจนจิตมันจะต้องไม่เป็นลักษณะของความเศร้าหมอง แต่เห็นทุกอย่างเป็นสัจธรรมจนกระทั่งจิตเกิดความเข้าใจ เกิดความเข้าใจแล้วก็ผ่องใสตลอดเวลาทั้งที่อยู่ในสภาวะที่หลายคนบอกว่า ทำไมยิ้มได้ยังไง นะก็ไม่ได้บอกว่าอาตมาเก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ยกตัวอย่างว่าถ้าจิตดีที่สุดแล้ว นะจิตมันจะคึกคักคือเห็นธรรมชาตินะเห็นธรรมชาติว่าอะไรมันก็ธรรมดา นะคนแก่คนเจ็บคนตายได้สิ่งที่ไม่อยากได้ไม่ได้สิ่งที่อยากได้ ก็ยังสามารถคึกคักคือเห็นเป็นธรรมชาติให้ได้คือจิตมันก็ผ่องใสคำว่าคึกคักคือจิตมันผ่องใส นะก็มันฝึกไว้บ่อยๆแต่อยากจะให้ร่างกายมันคึกคักนะมันก็ยากเหมือนกันเพราะบางครั้งก็เจ็บป่วย นะก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ